อาหารเรามาแล้วทุกคน
ไหนโชว์ดี
นี่
พี่บอลยูนานโชว์ซีเออเล
อันนี้เป็น
ย
จุ้งนะฮะและนี่คือ
จ้า
<laughs> อันนี้ไม่ใช่จ้างนะอันนี้คือหมึกนะครับผมโอ้
พ่อใส่มือหยิบเลยบอก
อ้าวก็ต้องเป็นแบบอีสานอีสานบ้านเฮาตัวล่ะว่าแล้ว
ได้ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะใช้มือ
โอ้ย
กินจุ้งกันนะคะ
พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ที่เบิ่งอยู่ทางบ้านเด้อน้ำผู้ใดน้ำลายไหลน้ำลายแตกอะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามื้อนี้มากินอ่างคักๆนี่ล่ะ
ใช่ขอบคุณของขวัญค่ะสวัสดีอุ้ยสวัสดี
13,000 หัวใจครับทุกคนครับผม
เลิ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับน้องยูกิฮะ
วันนี้โปรโมชั่นพิเศษทุกท่านเห็นแล้วด้านหลัง
ครับผม
วันนี้มากับอุ้มรักคาปูชิโน่นะคะโปรดีๆโปรวันเกิด CEO วันนี้
ได้ข่าวว่าวันนี้ CEO ของเราจัดหนักจัดเต็มครับผม
จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะมีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นพิเศษพิเศษกว่านี้คือไม่มีอีกแล้วทุกคน
แต่ว่าตอนนี้เราปรบมือต้อนรับ CEO ก่อนเลยได้ไหมฮะ
ขอเสียงขอไม่ขอเสียงไม่ได้
ขอใจขอจอต้อนรับ CEO อุ้มรักครับผม
ขอใจปรบมือต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในไลฟ์นะคะ
ครับผม
วันนี้มีพิเศษอะไรเหรอคะโอ้โห
โอ้เยอะแยะมากมายเลยครับ
ดูเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ บรรยากาศแบบ น่ารักมาก
นี่ดูด้านหลังได้เลยครับทุกคน
น่ารักไม่แพ้อุ้มรักค่ะ
ว้า
อันนี้คือ special วันเกิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ว้าวดูค่ะ
ว้าว
special ตั้งแต่อาหาร อันนี้กาแฟอะไรคะ อุ้มรักเหรออ๋อ
และจะเป็นกาแฟอะไรไม่ได้นอกจากอุ้มรัก
ว้
ทำเป็นกาแฟเย็น
แต่วันนี้
าว
ก็ได้
boost energy ไม่ค่อยขึ้นเลยเพราะว่าเราสองคนนอนดึกกันก็เลยแบบว่าขอเป็นแบบ
ทำไมฮะ โอ้
กาแฟรอบค่ำเหรอคะ
เย็นได้ไหม
กาแฟรอบดึกรอบค่ำ
โห เดี๋ยวนะน้องยูฮะขอนอกเรื่องนิดหนึ่งฮะคือ
ค่ะ
น้องยูนอนดึกขนาดนี้ทำไมผิวพรรณยังดีอยู่เลยครับเนี่ยหุ่นเหินอะไรคือ
เมื่อคืนกินดึกด้วยเพราะถ่ายลงกลุ่มบ้านด้วยว่ากินชาบ
โอู้
ใช่ชาบูไม่ของชาบูน้ำดำด้วย
ว้าว
ๆว้าว
เราก็มีตัวช่วยดีๆสิคะทุกคนค่ะ
ดูอาหารเราค่ะ
โอ้โห
เลิศดูอาหาร
ทุกคน
ดูอาหารเราค่ะ
เรานะทุกคน
ทางทีมงานก็คือมาเสิร์ฟดีมากนะครับทุกคนดู
น่าอีสมารู้อ้วนมากอะไร
หลังบ้านน่ารัก
โอ
เนี่ย
มากค่ะ น่ารักขอบพระคุณนะคะ
้
ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ว้าว
ไม่คิดว่าจะแบบเซอร์ไพรส์ขนาดนี้อะไรเซอร์ไพรส์ดิฉันมากเลย
น่ารักมากนะครับ ทุกคนครับขออนุญาต
ทำไมอ่ะ
ชนอุ้มรักกับน้องยูกิสักนิดหนึ่งนะฮะ
มาค่ะปึ
โอ้
ง
เลิศ
ยนี่ สำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับผมเราจะปาร์ตี้กันแบบนี้นะฮะ
ใช่เราเขาจะทำแบบนี้กัน แม่พร้อมหรือยังสำหรับโปรดีๆโปรพิเศษวันนี้แม่พร้อมหรือยังถ้าใครพร้อมกด1มาค่ะ
กดหนึ่งมาพร้อมกันครับทุกคนครับ
เคาะจอเคาะใจมาเลยค่ะ
แม่694ท่านใครพร้อมแล้วกด1มาค่ะ
โอ้
700ท่านกด1มาค่ะ
กดหนึ่งครับอย่ารอช้าครับทุกคนครับรัวมาเลยครับผมรัวมาเลยรัวมาเลยฮะตอนนี้ฮะจะได้เช็คความพร้อมของทุกๆคนนะฮะ
ใช
อยากทราบกันหรือยังฮะว่าวันนี้เรามีอะไรดีๆมานำเสนออีกแล้วฮะ
่
ท่าน CEO สงสัยตอนนี้คันปากยิบยิบแล้วนะฮะรู้สึกว่าอยากจะพูดนี่คนนี้เขาอดใจไม่ค่อยจะได้ด้วยนะ
โลก
CEO ใจใหญ่ใจโตนะฮะคนนี้
ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นคำใบ้แบบเล็กๆโอ้770ท่านกดไลค์กดแชร์ขอจอขอใจให้ถึงแสนนะจ๊ะ
เดี๋ยว ดันให้ถึง 1,000 คนหน่อยสิคะ
เออแม่ดันได้หรือเปล่าแม่
ผมเชื่อว่า
ดันให้ถึง 1,000คนหน่อยสิคะ
ทุกคนในนี้คุณลูกค้าในนี้ทุกคนนะครับผมสามารถที่จะทำได้
ดันให้ฮอด1,000 คนแน่เด้อ
จริงๆมีศักยภาพทุกคนฮะกดแชร์ออกไปครับทุกคนครับ
ค่ะ แชร์แชร์แชร์แม่แชร์แชร์แชร์แม่พร้อมแล้วใช่ไหมหนูต้องทำไงก่อนหนูต้องปักตะกร้าก่อนใช่ไหม
เอ้ย
เอาอย่างนี้
1,000 คนก่อน
เอา1,000 คนเลยเหรอแม่
ว้าว
แม่ เลย10,000ใจแล้วนะแม่
อ่ะโอเคอ่ะใจอ่อนปักเลย
อ่ะโอเค
เรียกตะกร้าเลยค่ะ
CEO เราใจอ่อนแล้วครับทุกคนเรียกตะกร้าเลยครับตอนนี้ครับ
เรียกตะกร้าได้เลย
เอาอย่างนี้บอกโปรโมชั่นก่อน จากปกติไหนเอาซองกาแฟเรามา
ต้องเรียกตะกร้าก่อนเลย
เอ้ยเรามา tie-in ครับเรามา tie-in นะฮะ
สิคะคุณบอลยูนานขา เรา tie-in อันนี้คือ tie-in ของจริงแม้จากปกติ1ซองนะคะนี่ราคาหลังซองมีอยู่390 บาทแล้วปกติเปิดโปรโมชั่นพรีเซนเตอร์1ซอง200
ครับผม
บาทแต่วันนี้เราไม่ขายค่ะ
โอ้
เราขายอยู่ที่1ซอง100 บาท
เฮ้
เอาไปเลย2ซองค่ะโปรโมชั่น200
ย
บาทแม่พร้อมหรือยังแม่พร้อมกดถึงมาหนูเปิดตะกร้าให้เลยแม่
โอ้โห
ไป
ปกติซองละ200 บาทโปรโมชั่น CEO ใช่ไหมฮะวันนี้ 2ซอง200
ใช่
บาทเหลือเพียงซองละ100 บาทเท่านั้นครับทุกคนกดตะกร้าเลยครับ
กดตะกร้าเลยแม่มา
โอ้
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเดี๋ยวปักให้เลยแม่ เลิศ
ว้าว
นี่
รู้สึกว่า CEO จะเขินนะตอนนี้
กับอุ้ยกำลังสั่งซื้อ แม่หนูบอกเลยว่าโปรดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าแม่จะได้กำไรอะไรหรือเปล่า
ครับผม
คำสิค้าถือไปนี่ก็คือหายซะอีหลี
โอ้ โอ้ เราสิมี
อัน
รายได้ทุนได้หยังอยู่บ่กี้
ว่าเป็นอย่างค่ะ มือนี้ มือวันพิเศษนะคะเนื่องในโอกาสพิเศษด้วยก็คือวันเกิดของแม่อุ้มเองไม่เป็นอย่างค่ะเฮา
โอ้ ครับ
สามารถเฮ็ดได้ทุกอย่างอยู่แล้วอุ้มรัก
ใช
ว้าย
สักอ่ย่าง
เออ
เรา
โอ้
ใจใหญ่ใจโต
โอ้
คือ อะไรก็ช่างเราแพ้ไม่ได้ คือเราแพ้เขาย่างไปกับบ่เปลี่ยนเฮ็ดจังได๋คือน้อนกับบ่หลับอะค่ะก็คือเอาอย่างนี้
โอ ย ครับ
เราสามารถ100 บาทเนี่ย วันนี้ เอาให้ทันนะคะเอารถมาขนเอา
โอ้ย
เออ
ผู้น้องผู้ใดมีรถ6ล้อรถ10ล้อเด้อมาขนเอาเด้อ CEO สิขาดทุนบ่
อีหลี
ใช่
เป็นหยังครับพี่น้องแต่ว่า
ว่าเป็นหยังค่ะว่าเป็นหยังค่ะมื้อนี้
มื้อนี้เพื่อพี่น้อง CEO เฮาเฮ็ดได้ครับ
แมน
ก็แสดงว่า
มุเจ้าเอารถอันใหญ่ๆพุ่นเด้อ
บอกว่าพี่น้องสิกดจากซองก็ตกอยู่ที่ซองละ100 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับผมวันนี้10ซองเพียง 1,000 บาทฮะ
โอ
10ห่อให้ญ่ๆครับผมมีแต่ละ1ห่อนะครับเรามี10ซองอยู่ในนี้ปกติอยู่แล้วนะฮะ
ใช่
10ห่อใหญ่เพียง 1,000 บาทครับทุกคนตก
ไป
ห่อละ100 บาทฮะ อื้อหือ
อุ้ยแม่ขอบคุณยอดกำลังสั่งซื้อนะคะ ตอนนี้กี่ตะกร้าราคาแอดมินค่ะ
ว้าวรีบๆกดนะครับ วันนี้โปรโมชั่นวันนี้วันดีมีวันเดียวฮะ โปรโมชั่น CEO
ฮะ
100ค่ะ
43
43ตะกร้าแล้วครับทุกคน โอ้โห โคตรสุดครับทุกคนฮะ
โหแม่
โอ้โห energy เริ่มมาเพราะว่าดื่มอุ้มรักไปแล้ว
เออ
แล้วมีอะไรคะ ไม่พอค่ะ
อืม
แค่นี้ยังไม่พอ
อ่ะ ยังไงอีกคะ
เฮาต้องมีหลายกว่านั้นเข้ามา special ของเฮา
อื้อหือ
อ่า
ในเมื่อมันเป็นโอกาสพิเศษ
ครับ
เนาะยังไงแล้วเราก็จะ
โอ้
จัดให้คนพิเศษคนพิเศษของเราก็คืออยู่ในนี้นะคะ
อ่
ครับผม
เพราะเป็นแค่ร้อยห่อละร้อยเด้
า
อ่า
เออ
มีฮอดอันนี้พุ่นเด้
มีอะไรอีกฮะ
มีอย่างอีกเนาะปะเนี่ย
มีอะไรอีกฮะท่าน CEO ฮะ เดี๋ยวเราต้องแพนกล้องหรือเปล่าฮะ ยังไงฮะ เขาไปหยิบมาแล้ว
มีของขวัญ แต่เป็นอะไรนั้น
โอ้
ให้ลุ้นนะคะ จะใส่เข้าไปอย่างนี้ค่ะ
อื้อหือ
จะสั่งเท่าไหร่กี่ห่ออะไรยังไงเราจะใส่อันนี้ลงไปด้วยนะคะ
อ๋อ
จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวใครจะคือผู้โชคดีจะได้อะไรอะไรยังไง้นั้นก็คือรอดูนะคะ
โอ ครับ
100ออเดอร์แรก
100ออเดอร์แรกครับทุกคนครับ
100 ออเดอร์แรกเท่านั้นแม่รีบกดเลย
อย่ารอช้าครับทุกคน แต่ว่าเราจะแจกทีละ 10แล้วกันนะฮะ
100บ้านแรก
เราจะแจกแบ่งแจกทีละ10ออเดอร์แล้วกันนะทุกคนจะได้แบบว่าทั่วถึงได้ลุ้นกันหน่อยนะ
100 บ้านแรก และใดๆคือพรีเซนเตอร์สาวสวยของเราจะเป็นคน แพ็คของเองแล้วก็
ว้าว
จะมีลายเซ็นแบบ special แบบน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวแพ็คเองแล้วก็เซ็น
โอ้โห
แบบนี้
ลายเซ็นให้ค่ะแม่
นะคะ
โอ
100 ออเดอร์แรกก่อนนะคะ
้ ครับผม
ขอดู100ออเดอร์แรกก่อนนะคะ
100ออเดอร์แรกเท่านั้นแม่ แม่รีบๆเลยแม่แม่รีบแม่รีบไปเลยแม่เลิศ
เท่าไหร่แล้วคะเท่าไหร่แล้วคะแอด 70แล้วครับโอ้โห
อ่า
70แล้วค่ะ
70ออเดอร์แล้วทุกคนครับ
เลิ
เราจะแพ็คให้ดูเลย 100ออเดอร์แรก
ศ
กดตะกร้าวนไปครับวันนี้ครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นวันนี้วันดีมีวันเดียว
นะคะ ได้ทุกคนนะคะ ได้ทุกคนนะคะ
ใช่
รับรอง special แน่นอน
อืม
บอกเลยว่ามีวันนี้วันเดียวเท่านั้นแม่ อันนี้เรื่องจริงวันนี้วันเดียว
อันเนี้ยจะมีอยู่ทุกกล่อง
โปรวันเกิด CEO นะครับวันนี้ครับผมพิ่
ใช
เศษมากๆเลยฮะ
ไปแม่ไป ต้องสั่งเท่าไหร่คะ
โอ้
ได้เลยค่ะ
ได้หมดเลยค่ะแม่
ตั้งแต่หนึ่งออเดอร์หนึ่ง
อ่า
หนึ่ง
บ้านนะคะหนึ่งตะกร้าจิ้มได้เลย
ก็คือแม่ฟังกติกาของเราวันนี้นะ คือซองละ100 บาทใช่ไหม
อืม
แต่ออเดอร์แรกเราจะเริ่มที่2ห่อใหญ่ก็คือเป็น200
ใช่ครับผม
บาทอันนี้คือเริ่มที่2ห่อนะคะ
แม่นแล้ว
เราใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะ100แล้วครับ
ถูกต้อง
ก็จะไปอย่างนี้เลย
100ว้า
100 บ้านแรกครับทุกค
ว 100บ้านแล้วแพ็คให้ดูเลยไหม
น แพ็คให้ดูเลยไหมฮะ
อ่ะ
ท่านพรีเซนเตอร์ฮะ
เอ๊ะแต่ว่าพอ100บ้านแล้วเรารู้แล้ว1 2 3 4 5ถึง100เนี่ยเป็นใครบ้าง
อ่า ครับ
เราอุบไว้ตรงนี้แล้วนะคะ
อืม
ก็เราอยากแพ็คอีกอ่ะซีโอขึ้นใจใหญ่เถอะบุมือนี่ไหม
เออต้องมีอีกนะครับ
ฮะ
ต้องมีอีกนะท่าน CEO ฮะ
มีอีกเหรอ
เอาอีกจัก100 บ้านแพ็ค
เอาอีกเหรอ
โอ้
ไม่ก็ได้ด้วย
ป้าด
เสี่ยวยังใส่บาทนี่
อ๋
พี่น้อง
จะเอาอะไรใส่ดี
อ
มือนี้ซีโอข่อยขาดทุนบ่เป็นหยังผู้ใดมีรถ 10ล้อมีรถ6ล้อมาขนเอาไปโลดครับซีโอบ่เอาหยังแล้วตอนนี้
ไม่เป็นหยังค่ะ
มา
ครับผม
มา
ไปที่แพ็กอีกค่ะ
กดตะกร้าเลยครับทุกคน
ไปทุกคน
มา เอากล้องมา
โอ้
หู100บ้านแตกไวมากแม่คือเปิดยัง
มาเลยครับ
นี่มาดูของขวัญแล้วด้วย
ไม่ถึง10 นาทีอ่ะ
โอ้
เออลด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 มาเดี๋ยวพรีเซนเตอร์จะแพ็คให้แล้วก็จะเซ็นลายเซ็นให้นะคะทุกท่านค่ะ
มา โอเค โอ
อันนี้เราจะแพ็คใหม่
้
special ของขวัญของเราก็มีอีกนะคะ
เรามาทัวร์กันครับทุกคนดีๆฮะ
ใส่มาเบิงมาเบิงใส่มาเบิง
ว่ามีอย่างแน่
เออ
เดี๋ยวจะมี
เออ
ตอนนี้ ออเดอร์แรก
ว้าว
สั่งแล้วขอบคุณค่ะ
พี่เจกี่ห่อคะออเดอร์แรก เจ๊น้องอยู่แต่ปะ
ยูนานมีแหวนทันใน100บ้านด้วยโอ้โหบ้านคุณยูนานบ้านเสียงเทปยานก็มา
โอ้ <laughs>
บ้านด้อมหิมะก็มาไม่ทันหรอแม่แม่เดี๋ยวรออีกแม่ฟังหนูนะเดี๋ยวรออีก100บ้านต่อไปมีของอีกแน่นอน
ครับผม ว้าว
เดี๋ยวเราจะ
มาแล้วของมาแล้วว่าเราจะใส่อะไรลงไป
มาแล้วครับ
100 บ้านแรก
ทุกคนรอดู
100บ้านแรกไปแล้วนะคะนี่อ่ะใส่เลย
โห เยอะขนาดนี้คุณอยู่จะแพ็คไหวไหมครับเนี่ย
ต้องไหวสิคะ
ให้เซ็นกันเห็นเลยนะคะ
<laughs> รู้สึกว่าแม่แม่ F มาเยอะมากนะครับตอนนี้กดตะกร้ากันเยอะมากเลยนะฮะ
ขอบคุณพลัง support ขอบคุณที่ support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาเลยมาเลย
ว้าวน่ารักมากๆครับเรามาดูกันเลย
นี่นะคะ1กล่องออเดอร์จะเป็นแบบนี้
อ่า
แล้วก็มีแน่
ว้าวพิเศษมาก
เซ็นค่ะ
เส้นใส่ไหนดีคะ
มี ปากกาเคมีไหมคะ
อ๋อ รอกดรอบใหม่ได้เลยแม่
เจอเลย
ทุกท่าน คอยดูนะคะเราจะมีของขวัญแบบ special ให้ในทุกๆกล่องให้ไปลุ้นกันเองนะคะว่าคืออะไรแต่มีสิทธิ์ลุ้นทุกคนอันนี้ออเดอร์100ออเดอร์แรกไปแล้วนะคะ100บ้านแรก
เอาอย่างนี้
ไปลุ้นเอาเองแล้วอีก100บ้านต่อไป
ใครที่ได้ของขวัญ
จะห่อของขวัญใหม่นะคะ
ใครที่ได้ของขวัญพิเศษนอกเหนือจากกล่องแบบนี้แม่ถ่ายลงให้หนูให้ทุกคนดูด้วยว่าเอออันนี้ได้จริงโอเคไหมแม่
ไอ้กล่องน้อย
นะรับค่ะอ๋อ อะไรแม่ แม่เดี๋ยวรอกดตะกร้าได้เลยนะคะ
นี่ มัน
ขอบคุณ70,000หัวใจด้วยครับผมน่ารักมากๆฮะดันไปให้ถึงแสนนะครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ขอจองเข้าใจไปเรื่อยๆนะคะแม่ขอบคุณค่ะ สั่งแล้วขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะบอกเลยว่าโปรแบบนี้มีแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นเพราะว่าเป็นโปรวันเกิดของ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยว
CEO นะคะส่วนวันอื่นก็จะเป็นราคาเดิมละก็จะปกติแล้วนะคะคือวันนี้จะสั่งกี่ห่อก็จะตกอยู่ที่ห่อละ100 บาทเท่านั้นนะคะ
ครับผม
แถมได้ของขวัญแบบนี้ด้วยนะคะในกล่องอันนี้กล่องแรก
จะแนบไปแบบนี้
อันนี้บ้านแรกที่น้องยูจะแพ็คแล้
อ๋
บ้านแรกนะคะ
วจะเซ็นลายเซ็นให้เห็นเลยค่ะ
อ
อ่ะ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 
พิเศษสุดๆฮะวันนี้
พิเศษสำหรับจาก
อะ
CEO
อะ
เอา
วันเกิด CEO ครับอะไรครับเดี๋ยวเราขอแผงกล้องไปนะครับ
เอาอันเนี้ยไปลองใส่ดู
อ๋อ
แล้วก็ ตรงนี้ไป
อะ
อะไรฮะทุกคนเห็นหรือยังฮะอะไรฮะ
อะไรอ่ะแดงๆอ่ะ
ในกล่อง เล็กๆแบบเนี้ยอ่ะในกล่องเล็กๆแบบเนี้ย
เอ๊ะน้องยูกิครับอะไรครับ
ในกล่องเล็กๆแบบ
มีสิ
อุ้ยอะไรครับหน้าอะไรครับหน้าเฮ้ย
นี้
ไปลุ้นเอานะคะ ไปลุ้นเอานะคะไปลุ้นเอานะคะ
โอ้โห โอ้โห ของขวัญจาก CEO ของขวัญจาก
โอเค
CEO คือลุ้นมากครับทุกคน
ค่ะ
คุณนะมันคืออะไรครับ
ไปลุ้ นเอานะคะไป
เออ
โอ้โห
ลุ้นเอานะคะ
ของขวัญสิทธิพิเศษจาก CEO ครับผมโคตรสุดฮ
กล่องละ200 บาทมีลุ้นขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห
เออ
แน่นอนค่ะ
เออเอาสิ
เราไม่ให้ทุกคนไม่ให้ทุกท่านผิดหวังนะคะไปลุ้นค่ะ
ป้าดพี่น้องจ่าย200มีลุ่นปะนีบ่เอาว่าเจ้าบ่กดกับแปลกแล้วมือนี่
ใจจริงนะคะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยซีโอข่อยบ่เอาหยังแล้วมื้อนี้ผู้ใดมีรถ 6ล้อรถ10ล้อมาขนอ้าวมื้อนี้
เออ บ่เอาหยังแล้วบ่ คือบ่เอาหยังเลย
บ่เอาหยังแล้วโอ้ย
โอเคค่ะ
มาเหมาของเราไปให้เบิดเด้อพี่น้องเด้อถล่มทลายเลยมื้อนี้
ห่อได้กันกับน้องยูจะห่อให้นะคะ
มา
นะคะ
โอ้ย
เราจะแพ็ค
น้องยู น้องยูทำอย่างนี้ให้หน่อยสิค่ะใส่อย่างนี้แบบนี้ได้ไหม
ว้าย
อ๋อได้ค่ะ
ว้ายเดี๋ยวจะนึกว่าจะมีไม่จริงนะครับทุกคนเราเปิดดูเลยนะฮะ
มีจริงนะคะมีจริงนะเตงเดี๋ยวนะ
โอ้โห ว้าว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 
ใส่นิ้วไหนได้นะ
ว้าว
อุ้ย สวยมาก เกิดมาเพิ่งเคยเห็นคนสวยขนาดนี้
คือถ้าคนชมสั้นๆมันจะดูจริงใจมากอันนี้คือสิ่งที่เราจะสุ่มให้แม่ๆนะคะ
ครับผมโอ้โห
ของขวัญ
ของขวัญ
ของขวัญสุดยอด
ของขวัญของขวัญ
ของขวัญวันเกิด CEO เนาะ
CEO ให้ของขวัญวันเกิดทุกท่านค่ะ
<laughs> น่ารักมาก
ช่วย
ไม่เป็นไรเป็นผู้ให้ดีกว่าเป็นผู้รับนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใครอยากดูแลความสวยงาม ของสุขภาพและรูปร่างนะคะก็ จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ
กดมาตากดมาเลยครับกดมาเลย
เห็นไหม CEO
กดตะกร้ามาเลยนะจ๊ะ
ครับ
วันนี้เทหน้าตักเลยค่ะ CEO
ใส่อะไรได้ไหม
ไม่ต้องเอาอะไรแล้วค่ะไปเอารถมาขนค่ะ
บ่เอายังแล้วซีโอเข้า
อันนี้คือ
มี ลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานมีพี่น้องบอกมาเลยค่ะมาจิ้มตะกร้านี้เลยนะคะ
สุดมากครับโปรนี้
วันนี้ที่ของน้องยูนะคะตะกร้าของน้องยูเท่านั้น100 บาทแต่ว่า2ห่อก็คือ200อะค่ะแบบเนี้ย200แล้วก็จะได้กล่องของขวัญแพ็คแล้วนะคะ
โอ้โห ปกติ 200 นี่จะได้แค่ห่อเดียวนะครับ
พรีเซนเตอร์ของเรา แพ็คแล้วนะคะ
ดู
ไปลุ้นกันเอาเองนะคะ
เส้นใส่แม่
เซ็นใส่ตรงนี่หน้ากล่องไปแล้วนะคะ
ใส่ อ๋อใส่ไปแล้วนะฮะทุกคน
ค่ะ เซ็นหนึ่งกล่องนี้ก็ได้หรือ
เพื่อนสีทีม
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพรีเซนเตอร์เราเซ็นยังไงเอ่ย
จะเซ็นใส่ ซองกาแฟเลยนะคะ
มา
จะเซ็นใส่ซองกาแฟเลย
ว้าวต้องเก็บซองกาแฟไว้ดีๆนะครับผม
เก็บไว้นะแม่นะ <laughs> ทีแรกว่าจะเซ็นใส่กล่องพัสดุแต่กลัวแม่ทิ้ง
<laughs> บอกเลยว่า กาแฟห่อนี้ก็คือ rare item มากๆนะครับมีลายเซ็นน้องยูกิด้วยฮะ
จะมาเป็นอะไรอีกหรือเปล่า
ว้าว
ว้าว
ไม่รู้บอกให้แม่ๆเก็บไว้นะคะ
จากสิมีบ่มีเด้อแม่เด้อ
อุ้ย
เก็บซองไว้นะคะ
โอ้โหพรีเซนเตอร์ของเราเซ็นด้วยตัวเองเลยนะครับผมแล้วก็แพ็คด้วยตัวเองด้วยนะฮะวันนี้
ด้วยตัวเองด้วยตัวเองด้วยตัวเอง
คุ้มสุดๆฮะโปรนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเลิศเลิศแม่เลิศเลิศ
ว้
รีบมาเลย
เลิศเลิศ
าว
นะคะเราต่ออีก100 บ้านค่ะ100 บ้านนะคะ
100 บ้านต่อไปแม่มาเลยค่ะ
ไปลุ้
มาเลยครับทุกคนมาเลยครับผม
นของขวัญแบบ special กันเอาเองนะคะรับรองนะคะมีให้ลุ้น มีให้ลุ้นแน่นอนนะคะทุกท่านที่สั่งมา ที่จิ้มตะกร้ามาหนึ่งแต่ละบ้านแต่ละบ้านนะคะจะมีของขวัญอยู่ในนี้นะคะ
ครับผม
กดแล้วกดแล้วขอบคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ว้
ไป
คะ
า
เอาไปมุมนู้นก่อน
โอเคมาเรามามุมนี้กัน
เซ็นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้หลังบ้านช่วยกัน
นะครับทุกคน
100บ้านก่อนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้แตกแตนแห้งพี่น้องบ่ท่าน
ขอบคุณ100,000หัวใจครับโอ้ยขอบคุณ100,000การกดใจครับทุกคน
เลิศมาก
ดีมากดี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 
โอ้โหอ่ะ
เอ๊ะจะมีผู้ชายแกะกุ้งให้เราไหมนะ
ว้าว
จะมีผู้ชายแกะกุ้งให้เราไหมนะ
ถ้าพูดขนาดนี้ก็คงจะต้องแกะแล้วล่ะฮะ
เอามาให้แม่หน่อย
กดแล้วขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ว้าว
ขอบคุณนะคะ โอ้ย
นะฮะเราจะกินให้ดูครับทุกคน
จะมากดให้เน่บ่มีอีกเน่ special จังสิ
โปรดีๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว
ของขวัญเราให้จริงนะคะ
ใช่
ตอนเนี้ยเรา100บ้าน100บ้านแรกเราแพ็คไปแล้ว100บ้านถัดมาเรากำลังทำการห่อของขวัญอยู่นะคะ ถ้า100บ้านนี้ผ่านไปไม่แน่นะ CEO อาจจะใจดี เติมอีกสัก100บ้านก็ได้นะของขวัญอะ
ว้าว
ดีไหมคะ
ดีครับดีครับ
ถ้าดีเคาะจอเคาะใจมาหน่อยค่ะ
ดี เห็นดีเห็นงามด้วยครับผม บอกเลยว่าเอาให้ CEO ไม่เหลืออะไรเลยนะครับทุกคนวันนี้
200ได้กี่ห่อ200ก็ได้สองห่อสิคะ เอากาแฟให้ไปได้เขา
โอ้ย
ไปกันเลยทุกคนนี้มันเก๋